ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาการเมืองไทยได้ผ่านเหตุการณ์และความเปลี่ยนแปลงมากมาย ซึ่งแต่ละช่วงเวลาล้วนมีความสำคัญและส่งผลต่อทิศทางของประเทศอย่างลึกซึ้ง ความเคลื่อนไหวของผู้นำในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อมักสร้างความตื่นเต้น ความกังวลและความสงสัยในหมู่ประชาชนทั้งในเรื่องของนโยบายการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์และท่าทีที่แสดงออกต่อสังคมในเวลาที่ทุกคนจับตามองการเลือกเวลาในการเปิดเผยแผนงานใหม่หรือการปรับทัพทางการเมืองของผู้นำกลายเป็นจังหวะที่มีผลต่อทั้งภาพลักษณ์และการสนับสนุนจากประชาชน รวมถึงความสัมพันธ์กับนักการเมืองและพรรคอื่นๆ เมื่อพูดถึงผู้นำที่มีอิทธิพลอย่างประยุทธ์ จันทร์โอชาเราจะเห็นได้ว่าเขาเป็นบุคคลที่มีความสามารถในการควบคุมสถานการณ์แม้ว่าบางครั้งจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องขององค์การบริหารจัดการและความโปร่งใส การเคลื่อนไหวของเขามักแฝงไปด้วยกลยุทธ์ที่ซับซ้อน และการตัดสินใจของเขาในแต่ละครั้งสามารถส่งผลสะเทือนต่อการเมืองไทยทั้งระบบ การที่เขาเลือกที่จะเงียบหรือไม่แสดงท่าทีชัดเจนในบางช่วงเวลานั้นกลับกลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถคาดเดาได้ง่าย ทำให้เกิดความตึงเครียดและความสงสัยในสังคมอย่างต่อเนื่อง ความเงียบสงัดที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสำคัญมักจะถูกตีความไปต่างๆ บางคนมองว่าเป็นสัญญาณขององค์การเตรียมแผนใหม่ บางคนมองว่าเป็นช่วงเวลาที่ผู้นำกำลังประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบ และบางครั้งก็เกิดการคาดเดาในลักษณะเชิงลบ ซึ่งความคาดเดาเหล่านี้มักกระจายไปในสื่อสังคมออนไลน์และการสนทนาในวงกว้าง กลายเป็นการสร้างกระแสความสนใจและความตื่นตัวในหมู่ประชาชนเอง การเปิดเผยแผนงานใหม่ของผู้นำในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมันต้องคำนึงถึงปัจจัยหลายด้าน ทั้งผลกระทบต่อภาพลักษณ์การสนับสนุนจากฝ่ายต่างๆ การตอบสนองของประชาชนรวมถึงสถานการณ์ระหว่างประเทศที่อาจมีผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงของชาติ การวางแผนอย่างรอบคอบและการเลือกจังหวะที่เหมาะสมจึงเป็นสิ่งจำเป็น เพราะการตัดสินใจเพียงผิดพลาดเล็กน้อยก็อาจสร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวง สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือวิธีการสื่อสารของผู้นำในปัจจุบันความสามารถในการใช้สื่อสังคมออนไลน์และสื่อกระแสหลักเพื่อสร้างความเข้าใจหรือแม้แต่สร้างความสงสัย เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงการบริหารภาพลักษณ์และการควบคุมข้อมูลข่าวสาร การเลือกที่จะเปิดเผยบางเรื่องในเวลาที่เหมาะสมหรือการปิดข่าวสารบางเรื่องจนเกิดความเงียบกลับกลายเป็นกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งสามารถเปลี่ยนกระแสความคิดเห็นของสังคมได้ในชั่วข้ามคืน ความสนใจของประชาชนมักจับจ้องไปที่การเคลื่อนไหวของผู้นำและทีมงานใกล้ชิดการเปลี่ยนตำแหน่งบุคคลสำคัญการประกาศนโยบายใหม่หรือการปรับเปลี่ยนท่าทีทางการเมืองล้วนมีผลต่อความเชื่อมั่นของประชาชนและความมั่นคงของรัฐบาล การติดตามและวิเคราะห์ทุกความเคลื่อนไหวจึงกลายเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับผู้ที่สนใจการเมืองและนักวิเคราะห์ ซึ่งบางครั้งความเงียบของผู้นำอาจสร้างความกังวลและความคาดเดาในหมู่ประชาชนอย่างสูง หลายครั้งการตัดสินใจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเงียบสงัดนั้นมักถูกตีความและวิเคราะห์อย่างละเอียด นักวิเคราะห์การเมืองจะพยายามเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อคาดเดาว่าแผนงานต่อไปจะเป็นอย่างไร การใช้ข้อมูลเชิงลึกจากหลายแหล่งเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความเข้าใจที่รอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางเศรษฐกิจ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือปัจจัยทางสังคมที่มีผลต่อการเมือง การวิเคราะห์ที่รอบคอบสามารถช่วยให้ประชาชนและนักลงทุนเข้าใจทิศทางการเมืองในอนาคตได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ผลกระทบของความเงียบและการเคลื่อนไหวของผู้นำยังสะท้อนถึงความเปราะบางของสังคมไทยในบางประเด็น ความคาดเดาความกังวลและความหวังถูกผสมผสานอยู่ในความรับรู้ของประชาชน ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวมีความสำคัญและส่งผลต่อความคิดเห็นของประชาชนโดยตรง การวิเคราะห์ปัจจัยเหล่านี้จึงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้ที่ต้องการเข้าใจภาพรวมขององค์การเมืองไทยอย่างแท้จริง สิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งคือการใช้เวลาและความอดทนในการเฝ้าสังเกตความเปลี่ยนแปลง การเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังและการวางแผนอย่างรอบคอบในช่วงเวลาที่สำคัญ มักเป็นสิ่งที่สร้างความได้เปรียบทางการเมืองอย่างมหาศาล การเลือกที่จะไม่รีบเปิดเผยข้อมูลบางเรื่อง หรือการรอจังหวะที่เหมาะสมกลายเป็นกลยุทธ์ที่มีคุณค่าในเชิงการเมือง การสังเกตและวิเคราะห์อย่างละเอียดช่วยให้สามารถคาดเดาและเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้น การเมืองไทยไม่เคยอยู่นิ่งทุกการเคลื่อนไหวล้วนมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งในระดับสังคมและระดับประเทศ ความเงียบที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสำคัญอาจสะท้อนถึงความรอบคอบ การวางกลยุทธ์หรือแม้แต่ความไม่แน่นอนในบางสถานการณ์ การเข้าใจบริบทและปัจจัยต่างๆที่ส่งผลต่อการตัดสินใจของผู้นำจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่สนใจการเมือง การติดตามอย่างใกล้ชิดและการวิเคราะห์อย่างรอบด้านจะช่วยให้เข้าใจภาพรวมของเหตุการณ์และทิศทางในอนาคตได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ในท้ายที่สุดความเงียบความเคลื่อนไหวและการเปิดเผยแผนงานใหม่ของผู้นำไทยไม่ใช่เรื่องที่สามารถมองข้ามได้ เพราะทุกการตัดสินใจสามารถสร้างผลกระทบในวงกว้าง ทั้งต่อภาพลักษณ์ของผู้นำการสนับสนุนจากประชาชนและเสถียรภาพของรัฐบาลการติดตามอย่างละเอียดการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างรอบคอบ และการเข้าใจบริบทของเหตุการณ์ทั้งหมดจะช่วยให้ผู้ที่สนใจการเมืองไทยสามารถเข้าใจทิศทางและผลกระทบขององค์การเคลื่อนไหวเหล่านี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ความสำคัญขององค์การสังเกตและการวิเคราะห์เชิงลึกไม่ได้อยู่แค่ในมิติการเมืองเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนในสังคม การสร้างความเชื่อมั่นการตัดสินใจในการลงทุนหรือแม้แต่การวางแผนในชีวิตประจำวัน การที่ผู้คนรับรู้และเข้าใจความเปลี่ยนแปลงขององค์การเมืองไทยอย่างรอบด้านช่วยให้เกิดความเข้าใจและการตัดสินใจที่มีข้อมูลรองรับมากยิ่งขึ้น เมื่อมองย้อนกลับไปการเมืองไทยเต็มไปด้วยความท้าทาย ความซับซ้อนและความไม่แน่นอนการเฝ้าสังเกตความเคลื่อนไหวของผู้นำ การวิเคราะห์กลยุทธ์การเข้าใจบริบทและการคาดเดาผลกระทบขององค์การตัดสินใจล้วนเป็นสิ่งที่สำคัญ การใช้เวลาและความอดทนในการติดตามเหตุการณ์ทำให้สามารถเข้าใจภาพรวมได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และทำให้ผู้ที่สนใจการเมืองสามารถเตรียมตัวและปรับตัวได้ตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความเงียบที่น่าสงสัยและแผนงานใหม่ที่กำลังจะเปิดเผยเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของประชาชนอย่างต่อเนื่อง การติดตามการวิเคราะห์และการเข้าใจบริบทจึงเป็นสิ่งสำคัญในการทำความเข้าใจการเมืองไทยในปัจจุบัน ทุกการเคลื่อนไหวของผู้นำไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ล้วนมีความหมายและผลกระทบต่อสังคมในวงกว้าง การเข้าใจอย่างรอบด้านและติดตามอย่างใกล้ชิดจะช่วยให้ผู้ชมวิดีโอและผู้สนใจการเมืองสามารถรับรู้ภาพรวมและทิศทางของเหตุการณ์ในอนาคตได้อย่างชัดเจน ตลอดหลายปีที่ผ่านมาการเมืองไทยเต็มไปด้วยความซับซ้อนและความเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เหตุการณ์แต่ละช่วงเวลามีความสำคัญและสร้างผลกระทบต่อทั้งภาพลักษณ์ของประเทศและชีวิตของประชาชน ความเคลื่อนไหวของผู้นำในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อมักดึงดูดความสนใจและสร้างความตื่นตัวในสังคม การตัดสินใจในแต่ละครั้งสามารถสร้างความหวัง ความกังวลหรือแม้แต่ความสงสัยให้กับประชาชน การเงียบหรือความสงบของผู้นำในบางช่วงเวลาจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเครื่องมือทางกลยุทธ์ที่ช่วยให้ผู้นำสามารถควบคุมสถานการณ์และสร้างความได้เปรียบในการเมือง เมื่อพูดถึงประยุทธ์จันทร์โอชาเราจะเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลสูงในการเมืองไทย ความสามารถในการวางกลยุทธ์การควบคุมข้อมูลและการใช้เวลาอย่างรอบคอบในการตัดสินใจเป็นสิ่งที่ทำให้เขาอยู่ในตำแหน่งผู้นำได้อย่างมั่นคง แม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของความโปร่งใสและการบริหารจัดการ แต่การเคลื่อนไหวของเขามักถูกวิเคราะห์อย่างละเอียดจากนักวิเคราะห์การเมืองและสื่อมวลชน เนื่องจากทุกการตัดสินใจสามารถสร้างผลกระทบในวงกว้างทั้งต่อการเมือง เศรษฐกิจและสังคม ความเงียบที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสำคัญมักทำให้เกิดความสงสัยและการคาดเดาอย่างกว้างขวางในสังคม บางครั้งประชาชนมองว่าเป็นสัญญาณขององค์การเตรียมแผนงานใหม่ บางครั้งมองว่าเป็นการประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบ หรือบางครั้งก็กลายเป็นเครื่องมือที่สร้างความตึงเครียดต่อฝ่ายตรงข้าม การที่ผู้นำเลือกที่จะไม่เปิดเผยข้อมูลบางเรื่องในทันที ช่วยสร้างความไม่แน่นอนและทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถคาดเดาได้ง่าย การเปิดเผยแผนงานใหม่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องคำนึงถึงหลายปัจจัยเช่นผลกระทบต่อภาพลักษณ์การสนับสนุนจากพรรคและประชาชนการตอบสนองของสื่อมวลชนและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศการวางแผนอย่างรอบคอบและการเลือกจังหวะที่เหมาะสมจึงเป็นสิ่งสำคัญ การตัดสินใจผิดเพียงเล็กน้อยก็สามารถสร้างผลกระทบใหญ่ต่อรัฐบาลและความเชื่อมั่นของประชาชนได้ ในมุมมองของสื่อและนักวิเคราะห์ การสื่อสารของผู้นำในปัจจุบันถือว่าเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง การใช้สื่อสังคมออนไลน์และสื่อกระแสหลักเพื่อสร้างความเข้าใจหรือแม้แต่ความสงสัย ช่วยให้ผู้นำสามารถควบคุมภาพลักษณ์และกระแสความคิดเห็นของประชาชนได้ การเลือกเวลาในการเปิดเผยข้อมูล การปิดข่าวสารบางเรื่องหรือการสร้างความเงียบในช่วงเวลาที่เหมาะสม ล้วนเป็นกลยุทธ์ที่ช่วยให้สามารถเปลี่ยนแปลงกระแสสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลายครั้งการเคลื่อนไหวของผู้นำและทีมงานใกล้ชิดเป็นสิ่งที่สร้างความตื่นตัวในสังคม การปรับตำแหน่งบุคคลสำคัญการประกาศนโยบายใหม่หรือการเปลี่ยนท่าทีทางการเมืองล้วนมีผลต่อความเชื่อมั่นของประชาชนและเสถียรภาพของรัฐบาล การติดตามและวิเคราะห์ทุกความเคลื่อนไหวจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับนักวิเคราะห์และผู้ที่สนใจการเมือง ความเงียบของผู้นำมักสร้างความกังวลและความคาดเดาในหมู่ประชาชนอย่างต่อเนื่อง ในช่วงเวลาที่สถานการณ์ทางการเมืองไม่แน่นอน การตัดสินใจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเงียบสงัดมักถูกตีความและวิเคราะห์อย่างละเอียด นักวิเคราะห์จะพยายามเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อคาดเดาว่าแผนงานต่อไปจะเป็นอย่างไร การใช้ข้อมูลเชิงลึกจากหลายแหล่งเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางเศรษฐกิจ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือปัจจัยทางสังคมที่ส่งผลต่อการเมือง การวิเคราะห์อย่างรอบคอบช่วยให้ประชาชนเข้าใจทิศทางและผลกระทบของการเมืองในอนาคต นอกจากนี้ผลกระทบจากความเงียบและการเคลื่อนไหวของผู้นำยังสะท้อนถึงความเปราะบางของสังคมไทย ความคาดเดาความหวังและความกังวลของประชาชนผสมผสานอยู่ในความรับรู้ของสังคม การเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยอาจสร้างกระแสความสนใจหรือความตึงเครียดในสังคมได้ การวิเคราะห์ปัจจัยเหล่านี้จึงมีความสำคัญสำหรับผู้ที่ต้องการเข้าใจภาพรวมขององค์การเมืองไทย ความสามารถในการใช้เวลาและความอดทนในการเฝ้าสังเกตความเปลี่ยนแปลงถือเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่สำคัญ การเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังการรอจังหวะที่เหมาะสมหรือแม้แต่การเลือกที่จะไม่เปิดเผยข้อมูลในทันทีล้วนช่วยสร้างความได้เปรียบการสังเกตและวิเคราะห์อย่างละเอียดทำให้สามารถคาดเดาและเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเมืองไทยไม่เคยอยู่นิ่งทุกการเคลื่อนไหวล้วนมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งในระดับสังคมและระดับประเทศ ความเงียบในช่วงเวลาสำคัญอาจสะท้อนถึงความรอบคอบ การวางกลยุทธ์หรือความไม่แน่นอนการเข้าใจบริบทและปัจจัยต่างๆที่ส่งผลต่อการตัดสินใจของผู้นำจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่สนใจการเมือง การติดตามอย่างใกล้ชิดและการวิเคราะห์อย่างรอบด้านช่วยให้สามารถเข้าใจภาพรวมของเหตุการณ์และทิศทางในอนาคตได้อย่างชัดเจน ทุกการตัดสินใจของผู้นำไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ล้วนมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของผู้นำ การสนับสนุนจากประชาชนและเสถียรภาพของรัฐบาลความเงียบและแผนงานใหม่ที่กำลังจะเปิดเผยเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของประชาชนอย่างต่อเนื่อง การติดตามและการวิเคราะห์เชิงลึกช่วยให้ผู้ชมสามารถเข้าใจทิศทางของเหตุการณ์ การเคลื่อนไหวของผู้นำและผลกระทบต่อสังคมได้อย่างชัดเจน ความสำคัญขององค์การสังเกตและการวิเคราะห์เชิงลึกไม่ได้อยู่แค่ในมิติการเมืองเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนในสังคม การสร้างความเชื่อมั่นการตัดสินใจในการลงทุนหรือแม้แต่การวางแผนในชีวิตประจำวัน การรับรู้และเข้าใจความเปลี่ยนแปลงขององค์การเมืองไทยอย่างรอบด้านช่วยให้เกิดการตัดสินใจที่มีข้อมูลรองรับและสามารถปรับตัวได้อย่างเหมาะสม เมื่อมองย้อนกลับไปการเมืองไทยเต็มไปด้วยความท้าทาย ความซับซ้อนและความไม่แน่นอนการติดตามความเคลื่อนไหวของผู้นำ การวิเคราะห์กลยุทธ์การเข้าใจบริบทและการคาดเดาผลกระทบขององค์การตัดสินใจ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่ต้องการเข้าใจทิศทางการเมืองอย่างแท้จริง การใช้เวลาและความอดทนในการติดตามเหตุการณ์ช่วยให้สามารถเข้าใจภาพรวมและเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้ ความเงียบที่น่าสงสัยและแผนงานใหม่ที่กำลังจะเปิดเผยจึงเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจอย่างต่อเนื่อง การติดตามการวิเคราะห์และการเข้าใจบริบทช่วยให้ผู้ชมวิดีโอและผู้สนใจการเมืองสามารถรับรู้ภาพรวมและทิศทางของเหตุการณ์ได้อย่างชัดเจน ทุกการเคลื่อนไหวของผู้นำล้วนมีความหมายและผลกระทบต่อสังคมในวงกว้าง การเข้าใจอย่างรอบด้านและติดตามอย่างใกล้ชิดจะช่วยให้สามารถเข้าใจทิศทางและผลกระทบขององค์การเมืองไทยได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สิ่งที่น่าสนใจคือการเมืองไทยมักเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เหตุการณ์ที่ดูเหมือนเล็กน้อยในตอนแรก บางครั้งกลับสามารถสร้างผลกระทบใหญ่ต่อภาพรวมทั้งประเทศได้ ความเงียบสงัดของผู้นำในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อไม่ใช่แค่การนิ่งเฉย แต่เป็นกลยุทธ์ที่สร้างแรงกดดันและความสงสัยในหมู่ฝ่ายตรงข้ามและประชาชน ในขณะที่บางคนอาจตีความความเงียบนี้ในแง่ลบ เช่นเป็นสัญญาณของความไม่มั่นคงหรือการล่าช้าในการตัดสินใจ แต่จริงๆ แล้วความรอบคอบและการวิเคราะห์สถานการณ์อย่างละเอียดเป็นสิ่งที่ผู้นำใช้เพื่อรักษาผลประโยชน์สูงสุดของรัฐบาลและประชาชน เมื่อพิจารณาถึงวิธีการทำงานของประยุทธ์ จันทร์โอชาจะเห็นว่าเขามีความสามารถพิเศษในการวางกลยุทธ์ การควบคุมข้อมูลและการใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ การตัดสินใจแต่ละครั้งมักถูกวิเคราะห์อย่างละเอียดจากนักวิเคราะห์การเมือง นักสื่อสารและประชาชนทั่วไปความสามารถในการรักษาความสมดุลระหว่างผลประโยชน์ของรัฐบาล การสนับสนุนจากประชาชนและความสัมพันธ์กับพรรคอื่นๆ เป็นสิ่งที่ทำให้เขาสามารถรักษาตำแหน่งและอิทธิพลได้อย่างยาวนาน ในหลายกรณีการเลือกที่จะไม่เปิดเผยข้อมูลทันที หรือการเก็บความลับบางอย่างเอาไว้ เป็นกลยุทธ์ที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถคาดเดาได้ง่าย การสร้างความสงสัยและการวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคม ส่งผลให้เกิดการจับตามองและเพิ่มความตึงเครียดในทุกระดับ ทั้งในสังคมและการเมืองความสามารถในการจัดการกับข้อมูลและเลือกเวลาที่เหมาะสมในการเผยแพร่ข้อมูลเป็นสิ่งที่มีผลต่อภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นของผู้นำอย่างมาก ปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจของผู้นำไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเมืองภายในประเทศเท่านั้น แต่ยังรวมถึงปัจจัยภายนอกเช่นความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน การเมืองระหว่างประเทศภาวะเศรษฐกิจโลกและเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่อาจเกิดขึ้น การวางกลยุทธ์จึงต้องละเอียดรอบคอบและคาดการณ์ผลกระทบทั้งระยะสั้นและระยะยาว การเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ต่างๆอย่างรอบด้านเป็นสิ่งจำเป็นเพราะทุกความเคลื่อนไหวสามารถสร้างแรงสะเทือนต่อการเมืองไทยทั้งระบบ ประชาชนและนักวิเคราะห์ต่างตื่นตัวต่อความเคลื่อนไหวของผู้นำ ความสนใจมักอยู่ที่การปรับตำแหน่งบุคคลสำคัญ การประกาศนโยบายใหม่หรือการเปลี่ยนท่าทีทางการเมือง แต่ละความเคลื่อนไหวล้วนมีผลต่อความเชื่อมั่นและการสนับสนุนจากประชาชน การวิเคราะห์เหตุการณ์และการคาดเดาผลลัพธ์เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้ที่ต้องการเข้าใจภาพรวมขององค์การเมืองไทยอย่างแท้จริง การเมืองไทยเต็มไปด้วยความซับซ้อนและความท้าทาย การเฝ้าสังเกตความเคลื่อนไหวของผู้นำ การวิเคราะห์กลยุทธ์การเข้าใจบริบทและการคาดเดาผลกระทบจากการตัดสินใจ เป็นสิ่งสำคัญการใช้เวลาในการติดตามสถานการณ์และรอดูความเปลี่ยนแปลงอย่างรอบด้านช่วยให้สามารถคาดการณ์ทิศทางของเหตุการณ์ในอนาคตได้อย่างชัดเจน ในมุมมองของสังคมการเคลื่อนไหวของผู้นำและความเงียบสงัดสร้างผลกระทบในหลายด้าน ทั้งต่อความเชื่อมั่นของประชาชน การลงทุนในภาคธุรกิจความมั่นคงของเศรษฐกิจและแม้แต่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การเข้าใจและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดช่วยให้ประชาชนสามารถปรับตัวและรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกการตัดสินใจของผู้นำไม่ว่าจะเป็นการเปิดเผยแผนงานใหม่ การปรับเปลี่ยนกลยุทธ์หรือการตัดสินใจที่เงียบสงัดล้วนมีผลต่อภาพรวมของประเทศและสังคม ความรอบคอบในการวิเคราะห์สถานการณ์ การเลือกจังหวะที่เหมาะสม และการควบคุมกระแสข่าวสารเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความสามารถในการบริหารจัดการและการเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพ ในท้ายที่สุดความเงียบสงัดและแผนงานใหม่ที่กำลังจะเปิดเผยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นกลยุทธ์ที่สร้างแรงกดดันและกระตุ้นความสนใจของประชาชน การติดตามและการวิเคราะห์อย่างรอบด้านช่วยให้ผู้ชมวิดีโอและผู้สนใจการเมืองเข้าใจภาพรวมและทิศทางของเหตุการณ์ได้ชัดเจน ทุกความเคลื่อนไหวของผู้นำมีความหมายและผลกระทบต่อสังคม การเข้าใจอย่างลึกซึ้งและติดตามอย่างใกล้ชิดจะช่วยให้ผู้ชมสามารถวิเคราะห์และประเมินผลขององค์การเมืองไทยได้อย่างครบถ้วน